สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำสไลด์ภาพนิ่งแบบน่าสนใจมากๆนะครับ ผ่านโปรแกรม CapCut เวอร์ชัน PC ครับ พอเพื่อนๆเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้ทำการ Import รูปภาพขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ ในตัวอย่างผมเตรียมไว้แล้ว 4 ภาพนะครับ จากนั้นนะครับ ไปตั้งค่าโปรเจกต์กันก่อนเลยนะครับ โดยไปที่ช่อง Detail นะครับ กดที่ Modify จะเจอ Project Setting นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ Resolution นะครับ ไปที่ Custom ตัวอย่างผมจะเลือกเป็น 1920 คูณ 1080 นะครับ ซึ่งก็คือ Full HD นั่นเอง ทำให้ภาพคมชัดนะครับ แล้วก็ไฟล์จะไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ กดที่ Save จะไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ จะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ Resolution นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ Import ภาพเข้ามาที่ Timeline นะครับ ผมทำการกดเลือกภาพทั้ง 4 ภาพแล้ว จากนั้นกดที่ Add to Track ทั้ง 4 ภาพจะมาที่ Timeline อัตโนมัตินะครับ จะเห็นว่าภาพยังไม่เต็มจอนะครับ ยังมีแถบดำตรงนี้เห็นไหม ก็คือยังมีพื้นที่ว่างอยู่ เวลา Export ออกไปมันก็จะไม่สวยนะครับ ให้เพื่อนๆทำการปรับขนาดก่อนเลยนะครับ คลิกที่ track รูปภาพใน Timeline นะครับ แล้วก็มาขยายรูปภาพให้มันเต็มแบบนี้นะครับ เลื่อนมาภาพต่อไป ขยายเต็มนะครับ เลื่อนมาทำให้เต็มก่อนเลย ภาพสุดท้ายเรียบร้อย จากนั้นครับผมกลับไปที่รูปที่ 1 นะครับ คลิกที่ track ภาพนิ่งครับ ไปที่แท็บ Animation นะครับ เลือกเป็น Combo จากนั้นให้เลื่อนหาคำว่า Left Zoom นะครับ ตัวนี้ Effect ตัวนี้ คลิก 1 ครั้งนะครับ จะ apply ไปที่ track ภาพนิ่งของเราทันทีนะครับ จะเห็นเอฟเฟกต์ดังตัวอย่างนะครับ เรียบร้อยครับ track อื่นๆยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ จะเป็นภาพนิ่งอยู่นะครับ ให้เราทำการ Copy Effect เมื่อกี้นะครับ คลิกขวาที่ track แรกนะครับ เลือกเป็น Copy Attribute นะครับทำการ Copy Effect เรียบร้อยแล้ว จากนั้นไปวาง Effect กันนะครับ เพื่อเป็นการสะดวกรวดเร็วนะครับ ให้เราคลิกเลือกทั้ง 3 track นะครับ จากนั้นคลิกขวา เลือก Paste Attribute นะครับ โปรแกรมจะเด้ง Dialog การตั้งค่า Attribute ที่เรา Copy เมื่อกี้นะครับ ให้เราเลือกเฉพาะ Animation นะครับ โดยการติ๊กที่วิดีโอออกไปนะครับ จากนั้นกด Paste เรียบร้อยครับผม Effect มาแล้วนะครับ ทั้ง 4 track นะครับ ดังนี้ครับผมเดี๋ยวลองเล่นให้ดูตั้งแต่ต้นอีกทีหนึ่งครับ ความยาวของแต่ละภาพนิ่งจะอยู่ที่ 5 วินาทีนะครับผมตามค่าเริ่มต้นของโปรแกรม เพื่อนๆสามารถปรับให้สั้นหรือว่ายาวกว่าเดิมก็ได้นะครับ ตาม ความชอบเลย เรียบร้อยครับผมก็ เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับการทำ slideshow ภาพแบบที่น่าสนใจในเวลาไม่ถึง 5 นาทีครับผมขั้นตอนต่อไปเป็นการ Export นะครับออก Export ให้ไปที่ Export ตรงนี้นะครับผมคลิก 1 ครั้งนะครับ ก็เป็นการตั้งชื่อไฟล์ name สไลด์นะครับ Export ไปที่ไหนนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆคลิกเลือกได้เลย นะครับ จากนั้น กดที่วิดีโอนะครับผมก็เลือก resolution โปรแกรมจะเลือกให้เป็นตามค่าเริ่มต้นที่เราตั้งตอนแรกนะครับผม ต่อไป เลือกเสียงมีเสียงไหมพอดีตัวนี้ไม่มีเสียงนะครับ โปรแกรมก็เลยติ๊กเลือกไม่ได้ครับผม จากนั้นกดที่ Export ได้เลยนะครับ เป็นการเสร็จสิ้นการ Export ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ